กระบะสร้างอาชีพ วัยรุ่นสร้างตัว ไม่ควรพลาดคันนี้เลยครับ สวยไมล์น้อยไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้ครับ วันนี้พามาชมรถกระบะนะครับ สวยๆอีกคันกับเป็นต่อออโต้ครับ วันนี้นะครับพามาชมเจ้า Toyota Vigo Champ นะครับ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยสี่ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ ต้องบอกว่าปี สองพันสิบสี่ นี่เป็นโฉมสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็น Revo เพราะฉะนั้น Toyota เขาอัดเต็มออปชันมาในโฉมนี้นะครับ เป็นตัวที่มี Intercooler นะครับ มีจมูกด้านหน้า เป็น Smart Cab ครับ แคปเปิดได้ คันนี้สีขาว จัดทรงมานิดหน่อยนะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว คันนี้รถอุบลโดยกำเนิดเลยนะ มี โตโยต้าอุบลอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ นี่ฮะ คันนี้ไมล์น้อยครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าไมล์เท่าไหร่นะครับ แต่ให้ดูรอบคันกันก่อน สวยเลยนะ อันนี้ผมว่าก็ถือว่าใช้งานนะ ไม่ได้โหลดเตี้ยมากนะครับ ล้อก็ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ยางเนี่ยก็ปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับนะหาไม่เจอ <laughs> นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้ได้ยาวๆครับ นี่ตัว J มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยนะครับ นี่เป็นแคปเปิดได้นะครับ แล้วก็คันนี้มีเครื่องเสียงมา พอประมาณนะครับ ผมฟังแล้วก็ใช้ได้ใช้ได้นะครับ แผงประตูสวยเลยนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะ เนี่ยด้านหลังเปิดแคปได้ก็ ใหญ่เลยนะ ขึ้นลงสะดวก นี่ออปชันมีพับกระจกปรับกระจกมองข้าง เบาะขาดนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเย็บเพิ่มเติมให้ แต่ให้ดูความเรียบร้อยทรงของเบาะฟองน้ำยังดีอยู่นะครับ นี่ฮะตัวเบาะถือว่าสมบูรณ์นะครับ เพราะด้วยความที่ ไมล์น้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูใหม่ ด้านหลังนะตีตู้มาพอสมควรนั่งได้นะครับ มีอันนี้ผมซื้อใส่ใหม่เลยนะนะครับ เป็นแผ่น รองนั่งที่เรียบร้อยดีนะครับ ผ้าหลังคาสวยนะครับ ไม่มีรอยเจิม ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะฮะ มี preamp นะครับ เป็นเครื่องเสียง ชุดใหญ่นะครับ มีจอ Android ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ไปดูเลขไมล์กันครับ เก้าหมื่นหกพันแปดร้อย กิโลโดยประมาณเห็นไหมครับ ไมล์น้อยด้วยสวยด้วย ออปชั่นครบเลยทีเดียวนะครับ นี่นะ เครื่องเสียงถือว่าชุดใหญ่เลยนะครับ เก็บเก็บของ นะ ยังใช้งานได้ดีนะครับ ที่วางของมีพอประมาณสำหรับ Toyota Vigo นะครับ เป็นรถอเนกประสงค์รถ ยอดนิยมดีกว่านะครับ เป็นกระบะ ที่หลายท่านชื่นชอบในการ ทั้งเรื่องของการประหยัดน้ำมัน ทั้งเรื่องของการใช้งานนะครับ ห้องเครื่องนี้เรียกได้ว่าสวยมากคันนี้นะครับ คานหน้านะครับ เดิมนะครับทุกจุดเลย นะเพจนะครับ นี่ฮะ สองพันสิบสี่ แท้ๆนะครับ แล้วก็นี่ฮะ น็อต เนี่ยเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ดีกว่า น็อตฝากระโปรงไม่แกะไม่ขยับนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะฮะ นี่โตโยต้ายังอยู่ ห้องเครื่องสวยๆอย่างนี้เลยครับ ราคานะครับ ราคาบอกราคากันเลย สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทโดยประมาณ ถือว่าสวยอีกคันนึงเลยนะครับ กระบะใครหาไว้ใช้งานอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ วันนี้ผมเป็นต่อขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนมีรถอะไรสวยๆ น่าติดตามเดี๋ยวพามาชม สวัสดีครับ